Hoa anh nó lên mai như mình mày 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 cái mày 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 ơi mày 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 ดีเอาชุดนี้ให้ได้มาโอเคหกสิบหกแล้วไอ้เฮียหมดเรีววันนี้เงินกูหมดเรีวต้องหมดเยอะหรอกครับ โอโอเคครับก oh. okay, nah. ok, no. ok ็คลิปนี้ก็จบไปก่อนสำหรับคลิปหน้าก็เนาะเดี๋ยวก็ไปอันนอันิีมะอีกขอบคุณครับ